ดูเหมือนว่าข้างในจะเงียบไปแล้วนะ จะเริ่มปฏิบัติการกันเมื่อไหร่ล่ะ นั่นน่ะสิ เมื่อไหร่จะเริ่มปฏิบัติการ เห็นว่าให้รอหัวหน้าหลินมาก่อนค่อยเริ่มนะ หาหัวหน้าหลินงั้นเหรอ หัวหน้าปีศาจของกลุ่มหนึ่งนะเหรอ ดูเหมือนว่าเธอจะมาแล้วนะ ทุกคนตั้งสติกันให้ดีด้วยล่ะ สถานการณ์ข้างในเป็นยังไงบ้าง เสียงปืนเงียบไปสักพักแล้วครับ กลุ่มปฏิบัติการแรกเข้าไป แต่ก็ยังไม่ส่งข่าวอะไรกลับมาเลยครับ ไม่สามารถรู้ได้แน่ชัดว่าข้างในมีกลุ่มติดอาวุธอยู่เท่าไหร่ เข้าใจละ ตอนนี้ไปตรวจเช็คให้แน่ใจว่าประชาชนอพยพไปถึงไหนแล้ว หลังจากนี้อาจจะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น เตรียมใจไว้ให้ดีล่ะ คนที่อยู่ข้างในน่ะ พวกเราล้อมไว้หมดแล้ว ถ้าคนของฉันปลอดภัย เราอาจจะยังคุยกันได้ ส่งรถกล้องเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ข้างใน แล้วก็รอคำสั่งจากฉัน ครับหัวหน้า ส่งสัญญาณภาพมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คนตายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อกี้มันอะไรกัน มีคนออกมาแล้วครับ ระวังด้วยมันอาจจะมีผู้ช่วย หยุด อย่าขยับ แกหนีพ้นหรอก ที่นี่เราล้อมไปหมดแล้ว งั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน หายไปแล้วเหรอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ กลุ่มสอง ตามฉันเข้าไปข้างใน เร็วเข้า รีบโทรเรียกรถพยาบาลด่วนเลย ตำรวจน้ำดีเมืองเจียงเหอ บุคคลตัวอย่างปี สองพัน จุดจุดจุด หลี่ต้าหลิน
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly.